ไม่อยากเชื่อนะครับว่าเราจะได้ใช้คอมที่เปิดได้หลายหน้าจอ คือสามารถใช้ผ่านออนไลน์ได้เลย เหมือนเรามีคอมสองเครื่องเลยครับ ทำอะไรได้บ้างเหรอครับ พอดีเนี่ยไม่เคยเช่ามาก่อนเลย เขาบอกว่าตัดต่อได้แต่วาโลไม่อนุญาตให้รีโมทเขากันไว้ เอามาเปิดบอทปั๊มเกม คุ้มกว่าอีกพี่ ห้ามทำผิดกฎหมาย ผู้เช่ารับผิดชอบทุกกรณี ผมว่าทำการโหลดตัว AnyDesk มาแล้วนะนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย คืออันนี้ผมไม่เคยใช้มาก่อนนะครับ สวัสดีครับอยู่ผมบอสนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการโกงไหมครับ ล่าสุดนะครับ ในตอนนี้เนี่ยถ้าใครได้ติดตามข่าวสาร ไอ ที หรือคนที่ชอบเล่นคอมชอบประกอบคอมเนี่ยก็จะพลาดข่าวนี้ไม่ได้เลย ทาง NVIDIA เนี่ยได้มีการประกาศออกมานะครับ เขาเปิดตัว GeForce Now เป็นบริการ Cloud Gaming ในไทยนะครับ ให้คนที่ใช้คอมที่สเปคไม่แรงมาก ได้เข้าถึงเกม Triple A ที่ใช้กราฟิกสูงๆ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียเงินประมาณ หกหมื่น เจ็ดหมื่น หรือแสนหนึ่งเนี่ยในการเล่นเกม ตัวบริการนี้เนี่ยจะเป็นการ Subscribe นะครับ เป็นรายเดือนนะ ก็จะมี สี่ แพ็กเกจเลย ราคาถูกสุดเลยอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า บาท แล้วก็มีตัว Performance อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท สอง ตัวหลังเนี่ยก็จะแพงขึ้นอีกครับ ก็คือ หกร้อยสี่สิบเก้า บาท แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มันทำอะไรได้บ้าง มันก็คือการที่เปิดรีโมทให้เราเนี่ยสามารถได้ใช้คอมของทาง NVIDIA นะ เหมือนเอาง่ายๆก็คือเหมือนเราไปร้านเกมอะแต่เราต้องมีคอมของเราในการที่จะใช้งานของส่วนตรงนี้ได้ ซึ่งพออย่างนี้แล้วเนี่ยผมก็สงสัยครับว่าการเช่าคอมเนี่ยก่อนที่จะมี NVIDIA ได้มีการให้บริการเช่าคอมอย่างนี้ก่อนหรือเปล่า ถ้าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ ผมเจอเว็บไซต์หนึ่งมา ก็คือเป็นเว็บไซต์สำหรับเปิดให้เช่าคอมเลยนะครับ ตัวเว็บเนี้ยเขาชื่อว่า Colo เขาจะมีบริการคอมหลายแบบเลยนะ ซี พี ยู Intel ไอ ห้า เก้าพันหกร้อย เค นะครับ นี่ตัว แรม เนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง กิกนะ Max เนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่ กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Hard Disk นะ หรือ เอส เอส ดี เนี่ยก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิกะไบต์ เป็นตัว เอ็ม ดอท ทู นะ แล้วก็มี เอช ดี ดี เนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์ Network อยู่ที่ หนึ่ง กิกะไบต์ ก็คือ หนึ่งพัน เมกนั่นเอง ค่าบริการนะครับก็คืออยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะ คือไอ้พวกนี้เนี่ยเขาจะเป็นคอมที่เอาไว้เปิดเซิร์ฟนั่นเอง หรือทำอีกอย่างหนึ่งก็คือการปล่อยบอทนะครับ มันเอาไว้แบบสำหรับคนที่เล่นเกมออนไลน์ในยุคแต่ก่อนนะครับ อย่างเช่นเกม Ragnarok เนี่ยก็จะมีการเปิดบอทปั๊มเวล หรือเล่น Minecraft ก็จะมีการเปิดเซิร์ฟให้คนอื่นเข้ามาได้ครับ ถามว่าเราจะไปเช่าคอมทำไมเมื่อคุณก็เปิดเซิร์ฟเองไปเลย แล้วก็เอาคอมของคุณอะเล่นเองไปเลย การเปิดเซิร์ฟแล้วก็การเล่นไปด้วยเนี่ยมันจะมีการกิน ซี พี ยู ซี พี ยู เนี่ยจะทำงานสองอย่าง มันจะทำงานในส่วนของการเปิดเซิร์ฟด้วย แล้วก็การเล่นเกมด้วย มันทำให้คุณเนี่ยเล่นเกมไม่ smooth ครับ แล้วก็บางทีถ้าคนเข้าในเซิร์ฟเยอะประมาณนึงเลยมันทำให้เซิร์ฟกระตุกได้ครับ และมันจะมีชิป ซี พี ยู อีกตัวหนึ่งที่เอาไว้สำหรับเปิดเซิร์ฟโดยเฉพาะเลยนะ Xeon นั่นเอง ตัว Xeon เนี่ยมันจะแตกต่างกับตัว Intel i เนี่ยอยู่ตรงที่จำนวน core กับ thread เนี่ยจะเยอะกว่า ซึ่งเอาไว้สำหรับการเปิด run คอมแบบไว้ทั้งคืน ซี พี ยู สำหรับสายฟาร์มนั่นเอง หรือเป็นเจ้าของเซิร์ฟเราอยากจะเปิดเซิร์ฟให้คนอื่นเข้ามาเล่นนะก็สามารถเปิดได้ทั้งวันเลย ผมเนี่ยได้ไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับใน Facebook เป็นการเปิดให้เช่าคอมเนี่ยเหมือนกับในเว็บไซต์ที่ผมเพิ่งอธิบายไปเมื่อกี้เลย แต่อันนี้เนี่ยเป็นบุคคลทั่วไปเลยครับที่เขาเปิดให้เช่านะ ไม่ใช่บริษัทอะไรเลย ราคาเนี่ยก็จะเป็นราคารายวันตกวันละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้ ตัวโพสต์เนี่ยเขาก็จะโพสต์ประมาณว่าเปิดบริการเช่าคอมแรงราคาสุดคุ้ม พร้อมลองฟรี สอง ชั่วโมง ราคาเองทดลองใช้งานได้ ชดเชยเวลาให้หากมีปัญหานี่เขาจะมีแพ็กเกจสายโหดสำหรับงานหนักหรือเล่นเกมระดับสูง ซี พี ยู เนี่ยก็จะเป็นนี่ Xeon เลยก็คือตัว อี ห้า สอง หก แปด หก วี สี่ นะ สามสิบหก core เจ็ดสิบสอง thread เลยนะ แรมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลย แรมโคตรเยอะ เอส เอส ดี เนี่ยเป็น เอ็ม ดอท ทู นะ หนึ่งพัน กิกะไบต์เลยนะ การ์ดจอนะครับก็จะให้อยู่ที่ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ ตัวซูเปอร์เลยนะ แปด กิก ราคาเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน รายสัปดาห์เนี่ย หนึ่งพัน บาท ทดลองฟรี สอง ชั่วโมงนะ แล้วก็จะมีแพ็กเกจย่อยนะครับ ก็คือเป็นตัว Xeon อี สองหกแปดศูนย์ ราคาเนี่ยก็จะลดหย่อนลงมานะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาท ตัวที่สามเนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะ ซึ่งผมก็สงสัยว่า เอ้ยมันมีคนมาเปิดให้เช่าอย่างนี้ด้วยเหรออะไรอย่างนี้ ผมเลยทำการทักเขาไปครับ แล้วอยากจะรู้ว่ามันเช่าได้จริงไหม ผมก็ทักเขาไปว่าสนใจเช่าคอมแล้วก็แคปไปนะ แล้วก็บอกว่าเครื่องที่หนึ่ง ด้วยความว่าตัวผมเนี่ยไม่ได้มีความรู้เลยมากนะครับ ผมบอกเขาว่าแนะนำหน่อยได้ไหมว่าเช่าแล้วเนี่ยทำอะไรได้บ้าง เขาบอกเครื่องว่างตอนห้าโมงเออแนะนำได้ครับ ผมก็บอกว่าทำอะไรได้บ้างเหรอพอดีเนี่ยไม่เคยเช่ามาก่อนเลย เขาก็ถามผมกลับมานะครับว่าพี่คิดว่าอยากใช้ทำอะไรเหรอครับ ผมก็บอกประมาณว่าเออใช้เล่นวาโลตัดต่องานง่ายๆอะไรอย่างนี้ เขาบอกว่าตัดต่อได้แต่วาโลอ่ะไม่อนุญาตให้รีโมทเขากันไว้ เอามาเปิดบอทปั๊มเกมคุ้มกว่าอีกพี่ ก็อย่างที่ผมบอกครับก็คือการเช่าคอมอย่างเงี้ยคือมันจะแตกต่างกับทางของ NVIDIA มันจะมีข้อจำกัดในการใช้งานนะ คืออย่าง Valo เงี้ยเขาไม่ให้เปิดการรีโมทนะครับ Valo เนี่ยเขาจะมีตัวเขาเรียกว่า Vanguard ก็คือเป็นการป้องกันการโกงของเกมนั่นนะครับ ผมก็บอกไปว่าเออเช่าห้าโมงครับได้ถึงห้าโมงพรุ่งนี้เลยใช่ไหม เขาบอกทุ่มหนึ่งให้เลยแถมให้ ผมบอกว่ามีกฎอะไรบ้างที่ห้ามทำอะไรอย่างนี้ เขาบอกว่ากติกาการเช่าก็คือ หนึ่ง ห้ามทำผิดกฎหมาย ผู้เช่ารับผิดชอบทุกกรณี สอง ห้ามแชร์บัญชีป้องกันการโดนแบน สาม คืนเครื่องให้เหมือนเดิม ลบ ไอ ดี แล้วก็ไฟล์ต้องห้าม สี่ ห้ามขุดคริปโต ห้า ข้อมูลหายไม่รับผิดชอบ แล้วผมก็ถามเขานะครับว่าต้องโหลดโปรแกรมอะไรไหมในการรีโมทเนี่ยเขาบอกว่าใช้ AnyDesk ครับ AnyDesk เนี่ยก็คือเป็นการรีโมทนั่นเอง เราสามารถใช้มือถือรีโมทคอมได้ หรือจะเอาคอมมารีโมทมือถือได้ ผมก็บอกว่าโอเคสนใจเขาบอกโอเคครับล็อกคิวไว้ให้สะดวกโอนเลยไหมผมว่าได้ครับ ก็มีการโอนไปราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะหนึ่งวัน แล้วผมก็บอกว่าต้องทำไงต่อเขาบอกว่าโหลด AnyDesk มาเลย เดี๋ยวหกโมงเนี่ยผมส่งเลขให้ ในการที่จะรีโมทได้เนี่ยเขาต้องส่ง ไอ ดี ของคอมอ่ะตัวนั้นมาก่อนเราถึงจะใช้คอมตรงนั้นได้นะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ตัวรหัสมาแล้วใช่ไหมแล้วก็ ไอ ดี มาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราลองไปเข้ากันดูเลยว่ามันจะเป็นยังไงโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาลองเข้ากันเลยนะครับผมก็ทำการโหลดตัว AnyDesk มาแล้วนะนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยเขาก็ส่งตัวเลข ไอ ดี ของเครื่องเขามาให้ผมนะผมก็จะกรอกตามที่เขาส่งมาเลย อ๋อนี่เป็นอย่างนี้นี่เองคืออันนี้ผมไม่เคยใช้มาก่อนนะครับก็จะมีตัว Cinebench ด้วยนะมี CapCut ด้วยนะ คือตัวคอมของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ clean clean ไม่มีแอปอะไรที่แบบแอปเกมรุงรังอะไรเลยนะครับอันนี้ผมจะลองเข้า Chrome ดูนะ สมมติเข้า YouTube ตัวการใช้งานเนี่ยก็ไม่ค่อย delay นะครับอาจจะมีแบบเสี้ยววิแบบเสี้ยววิจริงๆอ่ะเออแต่ถือว่าใช้งานได้เลยอ่ะมาดูตัวสเปคดีกว่าสเปคเนี่ยอย่างที่เขาบอกจริงไหมนี่สเปคของเขานะครับ Xeon นะ อี ห้า สอง หก แปด หก วี สี่ นะ แรมเนี่ยให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลยการ์ดจอเนี่ยก็จะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ Super Windows เป็น Windows สิบ นะครับนี่ตัว เอ เอส ดี นะคือนี่หนึ่งเทราไบต์เลยนะตัวอินเทอร์เน็ตก็วิ่งความเร็วปกตินะครับ เอาลองเทียบกันดูดีกว่าตัว ซี พี ยู เนี่ยมันแรงแค่ไหนนะตัว Xeon อ่ะอันดับแรกเนี่ยก็ ง่ายๆเลย ซี พี ยู ของคอมเครื่องผมนะครับจะเป็นตัว ไอ เจ็ด แปดพันเจ็ดร้อย เค นะนี่ตามที่เราเห็นเลยนะครับก็คือตัว Xeon เนี่ยแรงกว่าอยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะค่อนข้างเยอะเลยนะ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ตัว Xeon เนี่ยจะแพ้ในเรื่องของตัว Clock Speed แล้วก็ Turbo Speed เนี่ยตัว ไอ เจ็ด เนี่ยจะเยอะกว่านะตัววัตต์ไฟเนี่ยก็จะกินน้อยกว่ามาต่อมาก็เราจะมาลองรันแบบ Cinebench ก็คือเป็นรันตัว ทรี ดี นะผมก็จะเปิดคอมของผมด้วยแล้วก็เปิดของเขาด้วยนะนี่ก็โหถ้ามองด้วยตาเปล่าอย่างนี้ก็คือตัว Xeon เนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วกว่าเยอะเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นผล test นะครับ ตัว Cinebench ก็ run เสร็จแล้วนะ ผมคง run แค่ตัว Multi Core อย่างเดียว ตัว ไอ เจ็ด เนี่ยก็อยู่ที่ แปดพันสองร้อยหกสิบสี่ นะครับ Xeon เนี่ยก็คือทำได้เยอะมากๆเลย สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เลยนะครับ ก็ค่อนข้างต่างกันเยอะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองโหลด Roblox มาเล่นดูนะ Roblox นี่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เล่นเกมแบบดีวะง่ายๆ คืนในป่าเฟอร์นิเจอร์ไทยแบนเฮ้ย นาซิ่ง เอส เอส ทู มีอู Squid Game ด้วย เอ้ย อันนี้ว่าจักรยานนี่ จักรยานแห่งนรก Bike of Hell นะ โอ้โห ชื่อน่ากลัวจัด โอ้ก็ บอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะ delay นิดนึงครับ อืม delay นิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้น ถือว่า ลื่นปืนลื่นปืนเลย ต้องเล่นยังไงวะ อ่ะทูอ่ะสตาร์ทด้วย อ่าไปละ อ๋อ มันเล่นอย่างนี้เลยนะ โอ้ยโอ้ยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันโดดได้เลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องบอกว่าผมนี่ไม่ค่อยเล่น Roblox นะครับ ก็จะไม่ค่อยรู้นะ โอ้ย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 อ้าว ไอ้เหี้ย อ้าว ตายเลย อะไรวะ เออเอ้าไต่อะเอ้ยถือว่าเล่นได้นะเออถือว่าแบบเล่นสนุกเลยอะ อึ๊บอึ๊บเออเออเออจะจะ เออเออรอดรอดอยู่รอดอยู่ โอ้มันกระโดดกลางอากาศเลยนะโอ้เฟี้ยวเกินเชี่ย จะถึงเส้นชัยแล้วนะ เอ้า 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 อะไรวะ หายไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเล่นได้นะ ถามว่าเหมาะกับการเล่นเกมไหม ก็คือตัว ซี พี ยู เนี่ยมันก็ไม่ได้แรงเวอร์เลยมากนะครับ ตัว Xeon เนี่ยคือเขาไม่ได้มีการประมวลผลออกมาสำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะนะ เอาง่ายๆคือมันสำหรับการเปิดเซิร์ฟทำงานหนักๆ พวกนี้จะเหมาะมากกว่า ถ้าให้พวก Ryzen หรือ Intel i ธรรมดาเนี่ยไปเปิดหน้าต่างเยอะๆเปิดเซิร์ฟพวกนี้ก็คงมันก็สู้ไม่ได้เหมือนกันครับ ประมาณนี้นะ ก็ในเคสนี้ผมก็ไม่ได้โดนโกงนะครับ แต่ถ้าใครจะใช้บริการอะไรพวกนี้ในกลุ่ม Facebook อะไรพวกนี้ระวังกันดีๆครับ ดูให้ดีๆนะ ถ้าไม่อยากโดนโกงเลยเนี่ยก็ตามเว็บไซต์ที่เขาเปิดเป็นทางการนะครับ ก็ใครคิดเห็นกันอย่างไร ไปโดนมิจฉาชีพโกงมาก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ